สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสองสามสี่บารมีบอนวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจะส่งหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรศูนย์หกสี่ เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายจ้าบอนด่างบอนป้ายสวยๆจ้าพี่ๆต้นนี้ที่มือผมแตะอยู่ นี่คือสมบัติสยามบอนป้ายบอนป้ายสวยจ้ะพี่สมบัติสยามกระถางหกนิ้วสองร้อยบาทจ้ะสมบัติสยาม สวยๆเลยจ้ะพี่ๆสวยๆเลยเนาะนี่สมบัติสยาม กระถางหกต้นโตๆจ้ะนี่ก็สมบัติสยามเช่นกันจ้ะพี่ต้นโตเช่นกันป้ายลึกป้ายสวยเลยสมบัติสยามสองร้อยบาทจ้า สองร้อยบาทเนาะนี่ สมบัติสยามด้านนี้เป็นท้ารำไพท้ารำไพหกนิ้วเช่นกันจ้ะใหญ่มากใหญ่มาก โอ้ต้นใหญ่จริงกระถางหกจ้ะพี่นี่กระถางหกนิ้วใบใหม่หลอดใหม่มาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ท้าวลำไพ ท้าวลำไพใหญ่ๆเขียวป้ายแดงแจ่มๆตัดกันแจ่มๆแบบนี้จ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ด้านนี้ อ่าองค์หญิงทอฝันจ้ะอันนี้หกนิ้ว องค์หญิงทอฝันกระถาง หกนิ้วเนาะกระถางหกนิ้วนี่หลอดใหม่มาแล้วจ้ะสองร้อยบาทจ้ะองค์หญิงทอฝัน ส่วนมากตัวนี้เป็นไม้ใหญ่กระถางห้ากระถางหกหมดเลยจะไม่ไม่ไม่ได้เปิดเลยตัวเนี้ย ไม่ได้เปิดเพิ่งมาเปิดดูให้นะ <laughs> ปกติเดินเดินผ่านเดินเลยหมดตัวนี้ไม้ใหญ่หมดแล้ว อันนี้โชคล่ำซำจ้ะหน้าหวานๆเลยหน้าหน้าออกพาสเทลเลยนะพี่ ขาวชมพู เอ่อเหลืองเนาะขาวชมพูเหลือง เหลืองทองนี่โชคล่ำซำสองร้อยจ้ะกระถางห้านิ้วโชคล่ำซำ หน้าหวานหน้าหวาน สองร้อยบาทสองร้อยบาท โชคล่ำซำอันนี้ก็ เท้าลำไพนะจ๊ะเท้าลำไพหนึ่งร้อยห้าสิบจะพี่ใหญ่มากกระถางหกนิ้วหลอดใหม่พี่ดู หลอดใหม่เขียวแดงแดงแป๊ดออกมาเลย เท้าลำไพหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก นี่ก็เท้าลำไพเช่นกันจ้ะนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะหกนิ้ว เท้าลำไพอันนี้ลูกไม้ผ่าจ้ะพี่ด่างเหลืองแบบนี้เนาะใบแข็งก้านแข็งเป็นลูกไม้ผ่าจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทลูกไม้ผ่า ด่างเหลืองด่างเหลืองใบใหม่ฮับครึ่งเลย นี่ ลูกไม้ผ่าด่างเหลือง ใบใหม่ฮาร์ปครึ่งใบแข็งก้านแข็งสองร้อยห้าสิบจ้าลูกไม้ผ่าด่างสวยๆอันนี้ก็สมบัติสยามนะจ๊ะ กระถางหกนิ้วเช่นกันจะพี่สองร้อยบาทเด้อ สมบัติสยามปลายลึกๆสวยๆ แจ่มๆเลยจ้ะแจ่มๆเลย อ่าองค์หญิงทอฝัน หกนิ้วจ้าองค์หญิงทอฝันนี่ ปลายลึกเช่นกันด่างสวยๆปลายลึกๆจ้ะพี่องค์หญิงทอฝันสองร้อยจ้ะกระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้วองค์หญิงทอฝันสวยๆ สองร้อยทุกต้นจ้ะองค์หญิงทอฝันเนาะ ต้นนี้ใบกลมโอ้ใบใหม่เปิดด่างมาสวยจึงเลยใบนี้ใบใหม่ล่าสุดจะพี่นี่ใบนี้เลยนะเปิดด่างมาแจ่มๆเลยฉัตรธินกรจ้ะ ฉัตรธินกรใบกลมด่างเข้มๆแบบนี้เลยสวยๆกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว สามร้อยบาทจ้ะฉัตรธินกร ฉัตรธินกรสามร้อยบาท นี่ใบกลมด่าง ลึกๆเลยใบใหม่ป้ายสวยๆเลยจ้ะ ฉัตรธินกรนะ ด้านนี้มีมณีล้อมเพชรอันนี้หน้าแผงนะจ๊ะหน้าแผงเนาะ มณีล้อมเพชรหน้าแผงสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบต้นใหญ่กระถางหกนิ้ว มณีล้อมเพชรกระถางหกนิ้วหน้าชมพูส้มนะจ๊ะพี่ใบใหม่เปิด เอ่อ เหลืองเลยเหลืองอมส้มเลยนี่นะแล้วก็ใบอื่นๆด่างชมพูนะจ๊ะ มณีล้อมเพชรหน้าแผงเนาะสี่ร้อย ห้าสิบบาทสี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้น้ำเมืองนนท์น้ำเมืองนนท์ น้ำเมืองนนท์สามร้อยห้าสิบจ้ากระถางห้านิ้ว หน้าชมพูสวยๆเริ่มเปิดทองแล้วจะมีใบใหม่นี่เนาะนี่นะ นี่ตรงสะโพกใบเห็นไหมพี่เปิดด่างเหลืองทองมาแล้ว ชมพูทองชมพูทองน้ำเมืองนนท์สามร้อยห้าสิบจ้ะ สวยๆเลยสวยๆเลย อันนี้ก็เป็นฉัตรธินกรนะจ๊ะ ฉัตรธินกร สามร้อยบาทจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ฉัตรธินกร ต้นนี้ก็น้ำเมืองนนท์จ้ะพี่น้ำเมืองนนท์ณเมืองนนท์ สามร้อยห้าสิบจ้ะต้นนี้เป็นน้ำเมืองนนท์อันนี้เป็นน้ำเมืองนนท์แผงหน้าพื้นใบเขียวเนาะด่างชมพู ชมพูใบใหม่ฮาร์ปครึ่งเปิดเหลืองทองแล้วจ้ะพี่สวยๆ น้ำเมืองนนท์สามร้อย ห้าสิบจ้ะสามร้อยห้าสิบอันนี้เศรษฐี พันล้านเศรษฐีพันล้าน นี่เศรษฐีพันล้านหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับกระถางห้านิ้ว เศรษฐีพันล้านด่าง นี่สวยๆฟอร์มใบดกๆจ้ะพี่เนี่ย ร้อยห้าสิบเศรษฐีพันล้านเนาะ ก็อันนี้ก็น้ำเมืองนนท์นะจ๊ะนี่หน้าหวานมากเลยจ้ะพี่อันนี้ นี่น้ำเมืองนนท์สามร้อยห้าสิบจ้ะ หน้าหวานหวานสวยๆแบบนี้กระถางห้านิ้วจ้ะกระถางห้านิ้วณเมืองนนท์ เมืองนนท์ ด้านนี้เป็นนพเก้าอันนี้นพเก้าฟอร์มกอนะจ๊ะพี่ปลูก รวมกันสองต้นในกระถางเนาะกระถางหกนิ้วนพเก้า ด่างสวยๆแบบนี้สามร้อยบาทจ้ะ ไม้กระถางหกนิ้วจ้ะพี่เลี้ยงฟอร์มกอแบบนี้เลย ฟอร์มกอฟอร์มกอ ถางหกสามร้อยบาทจ้ะนพเก้ามีสองต้น ในกระถางนะจ๊ะมีสองต้นในกระถางเนาะนพเก้า ปลูกเลี้ยงฟอร์มกอแบบนี้ อันนี้ศิลาหุ้มทองหน้าด่างทองจ้ะหน้าด่างทอง ศิลาหุ้มทองสามร้อยบาทครับหกนิ้วเช่นกัน หกนิ้วใบใหญ่ๆนี่ เท่าฝ่ามือเลยพี่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่กระถางหกศิลาหุ้มทอง ด่างเหลืองทองสวยๆจ้ะสามร้อยบาท ส่วนต้นนี้เป็นบอนกาบจ้าบอนกาบด่างขาวเนาะด่างสวยๆอ่าชื่อว่าทางช้างเผือกจ้ะพี่สองร้อยบาทเป็นบอนกาบทรงใบเขาจะออกกลมๆเป็นทรงถ้วยแบบนี้นะจ๊ะทรงถ้วย ทรงถ้วยๆกลมๆ ด่าง ขาวทางช้างเผือกสองร้อยบาทครับ ทางช้างเผือก นี่สองร้อยบาทสองร้อยบาท อันนี้ก็จะเปิดไฟไลท์นะพี่มันก็จะออกสลัวสลัวกันซะหน่อยเนาะ <laughs> สลัวสลัวนะอ่ะน้ำเมืองนนท์ นี่ต้นนี้ น้ำเมืองนนท์สามร้อยห้าสิบจ้ะ หน้าสวยๆหน้าเมืองนนท์หน้าสวยๆสามร้อย ห้าสิบสามร้อยห้าสิบหน้าสวยๆจ้ะนี่ก็น้ำเมืองนนท์เช่นกัน หน้าสวยๆเช่นกัน สามร้อยห้าสิบจ้ะ แล้วก็มีสมบัติสยามนี่จะมีสมบัติสยามสองร้อยเนาะป้ายลึกกระถางหกนิ้วนะครับกระถางหกนิ้วต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆป้ายลึกสมบัติสยามสมบัติสยามด้านนี้มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรหน้าชมพูใบใหม่เปิดเหลืองทองจ้ะพี่หน้าแผงเนาะมณีล้อมเพชรสี่ร้อยห้าสิบจ้ะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว สี่ร้อยห้าสิบบาทมณีล้อมเพชรหน้าสวยๆต้นนี้ก็มณีจ้ะนี่ มณีล้อมเพชรเช่นกันหน้าสวยๆ สี่ร้อยห้าสิบจ้ะนี่หญ้าขึ้นมาแล้วพี่ตู้นี้ไม่ค่อยได้เปิด ตู้นี้ไม่ค่อยได้เปิดเลยนี่มณีล้อมเพชรแผงนะจ๊ะ หน้าสวย สี่ร้อยห้าสิบครับมณีล้อมเพชร หน้าสวยๆแบบนี้ คือตอนเนี้ยขี้หญ้าต้นเนี้ยหญ้าหญ้าเอ่อโตจะแซงบอลแล้ว <laughs> ไม่ได้เปิดแน่นมากอันนี้หลงตาหลงตานี่หลอดใหม่มาแจ่มเลย หลอดใหม่มาแจ่มเดี๋ยวรอแม่แม่กลางเขาหน่อยไหม แม่แม่กลางเขาหน่อยไหมหลงตาเนาะ ต้นนี้ก็มีอ่าเจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิจะพี่ เจ้าจักรพรรดินี่ด่างสวยๆ ต้นใหญ่มากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ร้อยห้าสิบ เจ้าจักรพรรดิต้นใหญ่ๆกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว นี่หน้าด่างสวยๆ อันนี้ก็ศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทอง นี่ใบไม้เปิดเหลืองทองหลอดใหม่มาแล้วจ้ะพี่ศิลาหุ้มทองสามร้อยครับ สามร้อยบาทกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วตัวนี้ ดูต้นใหญ่ๆ วัดจากฝ่ามือแล้วกันนะพี่เนาะที่มือผมยกนี่ เทียบจาก ไซส์กระถางไซส์ต้นไม้เอาเนาะประมาณนี้ สามร้อยบาท อันนี้นาลีบุรพาจ้าเห็นไหม <laughs> มืดหน่อยอ่ะนี่ เร่งแสงให้พี่หนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะ นาลีบุรพา นี่ป้ายชมพูสวยๆป้ายชมพูสวยๆนาลีบุรพา มีต้นนี้แล้วก็มีต้นนี้จ้ะ นี่นาลีบุรพาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วนาลีบุรพาใหญ่ นาลีบุรพาใหญ่กระถางหกนิ้ว อันนี้เทพสายลุงเทพสายลุงจ้ะพี่หน้าเปิดใบใหม่เปิดหน้า หน้าแดงมาเลยหน้าแดงเขินอายใครมาหรือเปล่าวันแน่ หาครึ่งเลยอันนี้มีหน่อแล้วจ้ะพี่ไม้หัวไม้หน่อนะยกไปตรงแสงไฟให้ดูยกไปตรงหลอดไฟเนี่ย นี่ตัวนี้เทพสายลุงสวยมาก นี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ ฮาร์ปครึ่งด่างเหลืองแดงเลย ใบนี้ก็ฮาร์ปนี่หน่อครับพี่อันนี้หน่อนะจ๊ะไม่ใช่ใบล่างนี่หน่อหน่อ หน่อสวยๆเลยกระถางหกนิ้ว เทพสายอ่าเทพสายลุงเทพสายลุงสวยๆพร้อมหัวพร้อมหน่อ ห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาท นี่ยกทั้งต้นได้ทั้งต้นเลยได้ทั้งได้ทั้งแม่ได้ทั้งลูกได้ทั้งหัวได้ทั้งหน่อจากห้าร้อยคุ้มคุ้มสวยคุ้มคุ้มใครที่อยากได้เลี้ยงฟอร์มกอนะพี่หน้าแม่สวยมากใบใหม่ล่าสุด สุดจัดเลยเทพสายลุงต้นนี้ ด้านนี้เป็นรัชโลธรเป็นหน้าแผงนะจ๊ะพี่หน้าแผงเนาะสวยมากกระถาง หกนิ้วสี่ร้อยบาทรัชโลธรแผงใบใหญ่ๆด่าง อขอบด่างออกชมพูชมพูละมุนละมุนแล้วก็ขอบใบด่างชมพูเข้มจ้ะพี่ใบนี้ออกด่างเหลืองเนาะ รัชโลธรหน้าแผงนะจ๊ะหน้าปกติเขาจะเป็นหน้า พื้นใบชมพูแล้วก็ด่างชมพูอีกทีอันนี้เป็นหน้าแผงรัชโลธรสวยมากจ้ะพี่ สี่ร้อยบาทสวยไม่เหมือนใครอ่ะสิหน้าแผง แจ่มๆอารมณ์เดียวกับมณีเลยพี่มีทั้งหน้าปกติและหน้าแผงเนาะ คล้ายกันคล้ายกันมีทั้งหน้าปกติและหน้าแผง ด้านนี้ลูกไม้อ่ะข้างในข้างใน ลูกไม้ด่างเหลืองครับพี่เป็นลูกไม้ผ่าเนาะเป็นลูกไม้ผ่ากระถางหกนิ้ว ด่างเหลืองสวยต้นนี้สองร้อยห้าสิบจ้ะพี่ สองร้อยห้าสิบนี่ลูกไม้ ด่างเหลืองสวยมากด่างเหลืองสวยมากนี่ สองร้อย ห้าสิบแล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้แยกหน่อจ้ะพี่เดี๋ยวเปิด วางนี้เห็นไหม ลูกไม้แยกหน่อ นี่เป็นพื้นใบขาวป้ายเขียวนะครับพื้นใบขาวป้ายเขียว เม็ดแดงแบบนี้เป็นไม้แยกหน่อเป็นไม้แยกหน่อ ไม้แยกหน่อลูกไม้ ลูกไม้ผ่าแยกหน่อต้นนี้ สี่ร้อยบาทครับผมเป็นออกเชิงป้ายนะพี่เชิงป้ายนะ เชิงป้ายพื้นใบ ขาวป้ายเขียวเหมือนพวกสยามนฤมิตคือป้ายขอบใบเข้ามานะจ๊ะพี่ป้ายขอบใบเข้ามาเนาะ สวยๆเลยเห็นฟอร์มไหมเดี๋ยวผมเปิดอีกนิดนึงก็ได้ นี่ฟอร์มเต็มฟอร์มเต็ม มันอยู่อยู่ตู้อยู่ริมนะจ๊ะพี่ก็จะมืดๆหน่อยประมาณนี้ สี่ร้อยบาทลูกไม้แยกหน่อเป็นลูกไม้ ป้ายลูกป้ายเขียวป้ายเขียวพื้นใบขาวป้ายเขียวนี่ ฟอร์มเต็มจ้ะพี่ฟอร์มเต็ม อ่ะส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้เมล็ดจ้ะยกไปตรงหลอดไฟให้ดู ลูกไม้เมล็ดลูกไม้เมล็ดต้นนี้ เม็ดแดงเข้มสวยมากใบนี้ใบใหม่ ด่างออก ออกเหลืองอมเขียวอ่อนๆนะพี่เหลืองเลมอนประมาณนี้ออกเหลืองเลมอนต้นนี้ ลูกไม้พอเมล็ดจ้ะกระถาง อ่าหกนิ้วกระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้วลูกไม้พอเมล็ด นี่ต้นนี้ สามร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่พี่สามร้อยห้าสิบสวยมากเมล็ดนะจ๊ะ สามร้อยห้าสิบกระถาง หกนิ้วสวยจริงๆนี่ขนาดแสงน้อยเปิดหลอดไฟต้นจริงสวยมากจ้ะต้นจริงสวยมาก แหม แอบซองแอบซองแอบซอง แอบซองตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกดาราเนาะผมไลฟ์เมื่อเช้าใช่ไหมผมไลฟ์เมื่อเช้า อันนี้ก็ดาราเดี๋ยวเปิดดูหน่อย อ่ามีสีเลิกงามสีเลิกงามก่อนแล้วกันมีกระถางหกนิ้วสีเลิกงามใหญ่ สีเลิกงามใหญ่ ด่างเหลืองสวยๆเม็ดสีเริ่มมาแล้วจากกระถางหกเนาะ กระถางหกนี่คือแบบไซส์ตั้งแม่เลยแล้วกันพี่ไซส์แม่พันธุ์เลยอันนี้เพราะว่าเม็ดสีน้องเริ่มมาแล้วนี่สีเลิกงามเจ็ดร้อยบาทจากกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว สีเลิกงามสวยๆจ้ะ นี่สีเลิกงามสวยๆหกนิ้ว เจ็ดร้อยบาท เหลืองเข้มปัดเม็ดสีมาแล้วจ้ะพี่เม็ดสีมาแล้วเนาะ เม็ดสีน้องเริ่มมาแล้วเม็ดสีน้องเริ่มมาแล้วนี่อันนี้ก็ใบใหม่กำลังกลางสวยมากจ้ะพี่สีเลิกงามสีเลิกงาม สีเลิกงาม นี่ เม็ดสีมาแล้วสีเลิกงาม เหลืองสวย เจ็ดร้อยบาทกระถาง หกนิ้วจากกระถางหกนิ้วอันนี้ดารา ดารากระถางหกจะพี่ดารานพรัตน์ดารานพรัตน์ ดารานพรัตน์ กระถางหกนิ้ว ป้ายลึกๆจะบีสี่ร้อยห้าสิบจ้ะอันนี้ไซส์ หกนิ้วเนาะไซส์หกนิ้วไซส์หกนิ้วแล้วก็มีดาราใหญ่ต้นนี้ใช่หน่อไหมเนี่ยเอาไม่ใช่ใบใบร่างอะดาราใหญ่จ้ะพี่ดาราใหญ่กระถางอันนี้กระถางแปดนิ้ว กระถางแปดนิ้วดารา นพรัตน์ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ หนึ่งพันบาทจ้ะหนึ่งพันบาทแปดนิ้วนะจ๊ะพี่กระถางแปดกระถางแปดนี่กระถางแปดนิ้วไซส์ใหญ่ๆเลยหนึ่งพันบาทดารานพรัตน์ดารานพรัตน์ แบ่งไซส์ใหญ่แปดนิ้วให้เลยแบ่งไซส์ใหญ่แปดนิ้วให้เลย หนึ่งพันบาทสวยๆจ้ะ อ่าเดี๋ยวพอดีเลยเจอรัชโลเมื่อกี้ขึ้นรัชโลทรหน้าแผงนะพี่อันนี้นี่จะให้ดูหน้าปกติเขาจะเป็นแบบนี้ที่ผมบอก นี่อันนี้รัชโลทรเหมือนกันจ้ะพี่ รัชโลทรสามร้อยห้าสิบจ้ะกระถางหกนิ้ว นี่หน้าชมพูสวยๆแบบนี้รัชโลทรนะจ๊ะ สามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบ หน้าหวานหวานน้ำตาลชิดซ้ายหันแน่อะ สีการตัวนี้สีกาญจนาภิเษกเจนสองแล้วจ้ะกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วสี่ร้อยห้าสิบจ้ะสีกาญจนาภิเษก เจนสองสวยๆหน้าด่างชมพูป้ายชมพูขอบทองนะจ๊ะขอบใบนะพี่ ขอบใบทองสีการเจนสอง นี่ชมพูตัดพื้นใบเขียว แจ่มๆจ้ะสีกาญจนาภิเษก เป็นสองสวยๆกระถางหกนิ้วสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ สีการสวยมาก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  อันนี้เจ้าสาวเจ้าสาวกระถางห้า นี่ ฟอร์มใบดกๆป้ายสวยตัดกันชัดๆจ้ะพี่เจ้าสาว เจ้าสาว สามร้อยบาทจ้ะพี่ ห้านิ้วฟอร์มใบดกๆป้ายตัดกันสวยแจ่มๆ สามร้อยบาทเจ้าสาว อันนี้ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก อ่ามณีมันตาครับพี่ <laughs> กระถางหกคือแบบ เดี๋ยวนะผมให้ดูฟอร์มเดี๋ยวยกดูให้ดูฟอร์ม กระถางหกกระถางหกต้นใหญ่มาก ด่างสวยด้วยนี่กระถางหกล้นลงกระถาง สิบห้ายี่สิบได้เลยใบใหญ่มากนี่พี่ มณีมันตามณีมันตา สี่ร้อยบาทจ้ะต้นใหญ่ยกเลยดีกว่า ยกเลยสี่ร้อยคุ้มๆนี่ สวยคุ้มๆ ต้นยังใหญ่มณีมันตามณีมันตา นี่ บอลกราบเหรอจ๊ะพี่บอลกราบบอลแข้งนะบอลกราบนี่ บอลกราบบอลกราบ สี่ร้อยบาทมณีมันตา ใหญ่มากใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยใหญ่บิ๊กเบิ้มเลย สี่ร้อยบาทแล้วก็มีไม้ใหม่นะจ๊ะพี่นี่เปิดด่างมาแล้วสวยๆแบบนี้เนาะใครอยากเห็นหน้าตอนโตเต็มวัยต้นแม่ ทักไลน์มาจ้ะพี่หาน้องก้อยเลย ส่งรูปแม่ให้ดูสวยมากวังพิกุลจ้ะสามร้อยบาท ผมบอกเลยพี่อาจจะนึกหน้าไม่ค่อยออกว่า ด่างแบบนี้แล้วโตมาจะเป็นแบบไหนใช่ไหมพี่ดูต้นแม่ก่อน แล้วพี่จะจึ้งผมบอกเลยแล้วพี่จะจึ้งวังพิกุลจ้ะวังพิกุลเนาะน้องชื่อว่าวังพิกุลฝากไว้ด้วยจ้ะพี่ไม้ใหม่สวยมากทักดูรูปแม่ก่อนได้สวยจริงๆไม่ได้อิงอะไรทั้งนั้น <laughs> ไม่ได้ยอไม่ได้อิงนะพี่สามร้อยวังพิกุลสวยมากดูต้นแม่ก่อนได้ก่อนตัดสินใจเนาะสวยจริงๆวังพิกุลจ้ะ นี่ก็น้ำมังนน หน้าหวาน น้ำมังนนหน้าหวาน ชมพูหวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ น้ำมังนนจ้ะพี่ สามร้อยห้าสิบจ้ะ น้ำมังนน หวานหวานเลยหวานหวานเลย อ่ะสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับพี่ๆเนาะสองสามสี่บารมีบอลฝากกดและฝากกดติดตามด้วยเด้อสนใจตัวไหนก็กิ้งก้างกันเข้ามานะจ๊ะ อ่าแบ่งบอลราคาหลักร้อย เบาๆเอาแบ่งไปเลี้ยงกันจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ